พี่ป้อมวินิจนะครับเป็น Make-up Artist นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือพี่ป้อมเป็นช่างฝังสีคิ้วที่ Seoul Brows Studio ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือมาออกรถกับ B Autohaus อันนี้ไว้บริการลูกค้า แล้วก็บริการตัวเองด้วยนะครับ จะบอกว่าใครที่มา B Autohaus นะครับ พี่ป้อมการันตีเลยว่าบริการดีมาก แล้วก็พนักงานขายก็คือแบบให้ความรู้ให้ข้อมูลกับลูกค้าค่อนข้างแบบดีเยี่ยมเลย ซึ่งพี่ป้อมอ่ะ ซื้อรถกับทาง B Autohaus เพื่อที่จะไปบริการลูกค้าให้กับร้าน Seoul Brows Studio เนี่ยก็คือเซลล์มาที่ร้านแล้วก็โหให้ข้อมูลแบบดีจริงๆ จนพี่ป้อมแบบตัดสินใจในการเลือกซื้อรถได้ง่ายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะครับ พี่ป้อมแนะนำมาที่ B Autohaus เลยเพราะว่าที่นี่แบบบริการดีมากและที่สำคัญก็คือโอ้ได้รถแบบดีได้รถไวแล้วก็รถนี่ก็คือแบบเป๊ะมากนะครับ พี่ป้อมแบบแฮปปี้มากกับ B Autohaus กิจกรรมดีๆกับ B Autohaus นะครับ เจอกันกับพี่ป้อมนะครับกับ Workshop Makeup นะครับ ใครที่เป็นลูกค้า B Autohaus นะครับ มาลงทะเบียนได้เลยนะครับ เจอกันนะครับวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ครับ